เอ้ยโยสวัสดีทุกคน วันนี้แล้วกลับมาอีกครั้งกับช่วง ยังไม่ได้คิดชื่อซีรีส์เลยอะเพราะว่าทุกครั้งที่มี skin ใหม่เข้าเราจะมีพวกลูกโอบอะลูกโอบหรือลูกโอบขอเรียกลูกโอบแล้วกันเพราะว่าติดปากไปละมันเขาเรียกโอบหรือโอบอะโอบหรือโอบ <laughs> แต่อะช่างมันเถอะ คือเวลามันมี skin ใหม่เข้ามาใช่ไหมมันจะมีแบบลูกโอบขอเรียกโอบแล้วกัน ลูกโอบเข้ามาใหม่ ซึ่งเราเป็นพวกชอบเปิดอะไรแบบนี้เล่นมากๆเลย <laughs> แต่ยังไม่ได้คิดชื่อซีรีส์ ถ้าใครคิดออกช่วยคิดชื่อซีรีส์หน่อยสิว่าจะตั้งชื่อซีรีส์เปิดลูกโอบว่าอะไรดี อบหันษาดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่นั่นแหละ วันนี้เรามาเพื่อที่จะเปิดลูกโอบอันใหม่ ลูกโอบเฟอร์ ลูกโอบเพอร์ไฟ skin ใหม่ที่เข้ามา มีลูเซียนแพทิออนเพอร์ไฟฟิโอลาแล้วก็เอ็กโคนะจ๊ะ skin เพอร์ไฟอันใหม่ โคตรสวยสีฟ้าธีมฟ้าขาวสวยมาก แต่ว่าไม่มีตัวที่เราเล่นเลยแล้วเราไปซื้อ แล้วก็มาพร้อมกับ skin ทองของเพอร์ไฟลูเซียนด้วยนะจ๊ะอ้าวเฮ้ย มันอยู่หน้าไหนวะ เอ๊ะโทษที โทษที ลืมปิด Facebook นี่อะ ใจเย็น ใครพิมพ์เฟซใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นถ่ายคลิปอยู่ นี่ skin เพอร์ไฟลูเซียนสีทองโคตรเท่อะอะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เราจะมาเปิดลูกโอบ10 ลูกเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมา ไม่ว่ายังไงก็ไม่เคยซื้อถึง 25 โอบสักที <laughs> ซื้อแค่10 ลูก <laughs> เอาสนุก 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 โอเค จัดแล้วนะ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดเลยจ้า เสร็จสิ้น 10 ลูกมาแล้วครับ รู้สึกว่าจะได้โทเค็นด้วยนะ โทเค็นนี่ขอไม่เก็บไว้แลกเลยแล้วกันเหมือนเดิมอะเพราะว่าเราไม่ได้เล่น มันไม่มีโทเดี๋ยวผิดอัน มันไม่มีตัวที่เราเล่นเลยอะเดี๋ยวไม่มีตัวที่เล่นเลยก็เลย ขอเอาโทเค็นไปแลกกุญแจแล้วกันนะจ๊ะจืบ ไปไปไปจะได้เปิดกล่องด้วยแล้วก็เปิดอบไปในตัวด้วยเลย คือในกรณีทุกคนเราขออธิบายก่อนว่าทำไมถึงต้องเอามาแลกของอย่างอื่นนะ เพราะว่าเรามันไม่มีตัวที่เราเล่นจริงๆอะไอพวก skin เพอร์ไฟอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีตัวที่เราเล่นเลย ไม่มีตัวที่เราเล่นเป็นเลยสักตัวไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีจริงๆอะ TFT ก็ไม่ได้เล่นดังนั้น เราขอเอามาแลกของที่เราใช้แล้วกันฮะแลกอีโมเล่นแม่งเลย <laughs> ขอให้ได้อีโมกวนตีนกวนตีน มา อ้าวยังอ่ะเปิดอีโมก่อนเลยประเดิมคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับโอบอะไรทั้งสิ้นมาอีโมจะได้อะไรปลิง <laughs> พี่กู เออก็ดีนะเป็นพวกชอบทำหน้าอะไรแบบ <laughs> เล่นอะไรของเองอ่ะ เอามาใส่แทนไซรัสแล้วกัน <laughs> ดูดิมีแต่หน้ากุ้มหน้ากุ้มน่ารักหน้าเศร้า โอเคเรามากลับเข้าเรื่องกันเรามาประเดิมอบลูกแรกของเรากันเลยดีกว่านะจ๊ะเอาไปเลยไหนดูซิว่าเพอร์ไฟเราจะได้ skin อะไร บิ๊กแคลง มาถึงปุ๊บก็ตัวเล่นไม่เป็นไรอ่ะต่อไป Toxic <laughs> Toxic มุนโด โคตรเหี้ย มุนโดก็ไม่ได้เล่นครับ ลูกที่เท่าไหร่วะ โอ้ skin ฮาร์ด เอ skin อันใหม่ของจิงจิงก็ไม่ได้เล่นนะทำไมไม่มีตัวที่เราเล่นบ้างเลยอะ แค่ขอตัวที่เราเล่นได้ไหมอะคุณ ฟีเย่ ไม่ได้เล่นเลย ขออะไรดีๆ ขอ gemstone ก็ได้ จะเอามาสะสมน้องโชแคส gemstone Official Y เกาหน้าละ รู้สึกว่าน่าจะเกลือ ไอ้นูนจิน ถึงจะเป็นลูก ถึงจะเป็นตัวละครแชมเปี้ยนที่ชอบก็เถอะ แต่ว่า <laughs> เล่นไม่เป็น ซิง อ่ะสี่อันสุดท้าย มาไวไปไวโหสโนเดนา สามลูกสุดท้าย ไป จะได้แบบไปสุ่มอะไรจบๆไป จบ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 เกลือแล้วเกลือ เกลือเหล้าเกลือ เกลือมากๆ เกลือ เกลือมากๆ เฮ้ย โอ้โห โผล่นึกว่าจะไม่มีโผล่มาซะละ เพราะว่าทุกคลิปอะไอถุงอะถุงของมันถุงของโอบนั้นอะมันต้องมาเพราะทุกคลิปเลยอะถุงมันต้องมา แล้วคลิปนี้ก็มีมาเหมือนกันถุงโอบอะอีกอันนึงเป็นอะไร <gasps> มิดฟอร์จูนมายังไงคะหนู เฮ้ย คือเอา คือ <laughs> กุ้มเลยกู คือเมื่อคราวก่อน เมื่อคราวก่อนตาที่เราเล่น ADC เราเพิ่งบ่นไปว่าเล่น ADC ไม่เก่งใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราก็เคยบ่นอยู่ครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดเล่น Miss Fortune แล้วได้ skin ultimate ของ Miss Fortune มานะ คงจะเป็นอะไรที่เหมือนบังคับให้เราเล่นมากๆ แล้วแม่งมันมาจริงๆ เพิ่งบ่นไปได้ไม่กี่วันนี้เองอะนี่ที่เราบอกว่าเราเล่น ADC ไม่มันเราไม่เหมาะกับ ADC เพราะอะไรมันทุกคนนี่ดูประวัติการเล่นของเรานะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเล่น ADC อะแพ้ทุกตาเลย <laughs> แล้วเนี่ย ตาล่าสุดอะที่เล่น Miss Fortune ไปอะก็เพิ่งบ่นไอ้เรื่อง skin ultimate นั่นแหละว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งสุ่มได้ ultimate Miss Fortune ขึ้นมาแสดงว่ามันต้องแบบต้องบังคับให้เราเล่นแน่เลยอะเนี่ย แล้วแม่งมันมาจริงๆโคตรแล้วมันเป็น skin ถาวรแบบไม่ต้องใช้ Orange Essence ด้วยนะ <laughs> คือ โชคชะตากลั่นแกล้งชิบหายเลย เอ้ย มาจนได้อาฟ้าถุง เอ้ยหรือว่าจะเก็บไว้เปิดสุดท้ายดีเอาสุดท้ายดีกว่าไปเปิดกล่องเปิดกล่องแห่งความเกลือสองกล่องพอดีทีเดียวเลย ตัวละครได้ลูเซียนจ้ะ ได้โอ้น็อกเทิร์นมาไวไปไวเคลมไวปะ ถุง โอ้โห ได้ทุกรอบ ขอให้มาอย่างนี้บ่อยๆ เพราะว่าถุงมาทุกตา ป้าย โอ้สี่อันไม่ได้ gem เอ้ยแต่เซตนี้ไม่ได้ gemstone อะเสียดายจัง ไหนดูสิ สี่อันได้อะไร มา อันที่สาม อันสุดท้าย ฟิงโบยอ๋อเดนเอสโอได้1,000กว่าอันเลยอะว้าวเอ้ยแลก skin ถาวรเนี่ยอันหนึ่งอะเนี่ย แต่ว่าไม่มีตัวที่เล่นเลยจ้า งั้นก็เก็บไว้กับ Orange Accent อันเนี้ยมาสิ่งที่เรารอคอย ย่อยรู้สิ <laughs> มากับเข้าเรื่อง เขาบอกว่าเขาว่ากันว่า Epic กับ Epic แล้วก็ Epic มันจะเป็นของ rare มาเลยจ้ะ อะไรก็มาเลย <laughs> นิดาลีน โอเค Assassin ผสม ADC ADC เป็นนิดาลีนสินะ ไม่มีตัวละครไป กลับไปไหม ไป ไป อลิซาไปเลย อีหนู เอาอะไรมา เอามาเลย เอ้ย เอ้ย ขอตัวที่เราเล่นหน่อยเถอะ ขอร้องละปะติง โคตรเล่นเลย ไป มวยปั้มทั้งสาม มนุษย์ร่างยักษ์ทั้งสาม มนุษย์ร่างยักษ์ทั้งสามรวมกันเป็นอะไร รวมกันเป็น <laughs> สุโขยปาร์ตี้ Fiddlesticks โอเค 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 เข้ากระเป๋าไปเลยอีหนู ไป เราไปเล่นกันของเรากันต่อ อ่ะ Y บิดแคลงนะ ไป ออกมาเป็น <laughs> Orange Essence แล้วอีกอันนึงเป็น ว้าว เฮ้ย ทำไมไม่เป็นร่างไอ้นั้นของโซลากะอะอยากได้ skin โซลากะอันเนี้ย เอ skin แบบ คือมันเป็นตัว heal ใช่ไหม แต่ว่าเราเอาชิบหายผิดอัน อุ้ย คุณทีออนปิดก่อน โซลากะอยู่ไหนวะ อันนี้ไง นี่ skin โซลากะอยากได้ skin นี้ นี่ <laughs> Reaper เป็นคนชอบ skin แนว dark dark อะก็เลยอยากได้ skin Reaper โซลากะมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร skin ฟรี บ่นไปกันนะ สุ่มก่อนยังไม่เสร็จเลย ยังไม่จบเลย ไป ไปสามอันสุดท้ายปึ๊บปึ๊บอ้าว Assassin ปะเนี่ย เออ Assassin Assassin สามตัว รวมกันเป็น Nocturne ถือว่าเป็น Assassin ไหมฮะไม่รู้เหมือนกันแฮะ <laughs> เพิ่งบ่นโซลากะ โซลากะทำไมหนูถึงทำอย่างนี้ล่ะลูก โอเค เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้ ฉันสงสัยเราชี้ผิดตัว เพราะว่ารอบแรกเราคลิกผิด ไปคลิกโดนอีก skin หนึ่งเนี่ย เราดันไปคลิกโดน skin นี้ก่อน แต่ว่าเราอยากได้ skin นี้ไง มันก็เลยให้ skin นี้มา เอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ยก็จบก็ไปแล้วนะครับกับความเกลือของวันนี้ ไม่ได้ gemstone เลย แล้วฉันจะได้น้องโชแก่ของฉันไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็ดันได้ Ultimate Miss Fortune มา สุดยอดไปเลยจะ Miss Fortune ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้โอ๊บคราวหน้าเราจะมาเกลือกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย